เดินนะสงสารมาก <laughs> ท้อง เดินก็ย่องก็แย่งก็ย่องก็แย่ง มาเร็วๆ ท้องสอง แฝดแน่นอน งวดที่แล้วให้ตัวหนึ่งวันนี้ต้องให้สองได้แน่นอน พวกเดินไปยังไงเองเดินน้องแงงน้องแงงอยู่เลย ลองที่เห็นเลี้ยงอยู่นี้เราก็ต่อไปเราก็จะ ปูผ้ายางใส่เลี้ยงกุ้งนะคะ เลี้ยงกุ้งฝอยกัน ในองค์สามองค์นั้นก็จะมีกุ้งฝอยอยู่นะ ในกระมังนี้ก็มีนะกุ้งฝอย <laughs> เป็นพ่อแม่พันธุ์ เองน้ำมันเยอะ จับไม่ทันมองไม่เห็นปูปูไม่ออก นี่ได้ปูแม่ท้องแก่ตัวกระต้อยนี่ ลูกเต็มท้องอายะเลย อ้าย ปล่อยนีบอย่านีบอ้าย เลือกจับหอย หอยเชอรี่ หอยเชอรี่สีทองเนื้อทอง เลือกเอาตามท้องนา ตัวนี้ เนื้อสีทอง แล้วก็ ตัวนี้เห็นอย่างนี้เนื้อสีทองนะ ตัวนี้เนื้อก็สีทอง แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวเล็กก็ติ๊ดนึง
งู
งู เห็นราคาสั้นหนึ่งงูตัวนี้ มาเลยนี่ นะลูกมันนะ
ลูกมันดำหมดเลยวะ
ดูวะจับมาเมื่อกี้เองไง
ดีมาใส่กระป๋องทัน
โอ้ โหดีนะมันปล่อยสมุด
ดีไม่ปล่อยที่นา กี เกือบหมดเลย
ดูวะ ดำปิ๊ดปี้เลย
อืม
แม่ปู
ของใต้กระป๋องทัน
มันจะปล่อยหมดแล้ว
ไม่ปล่อยที่นากี
เออ ลูกให้เกลื่อนมาเลย เดี๋ยวแยกตัวเมียก่อน
เดี๋ยวจัดทันนะเมื่อกี้ ไม่ปล่อยหมดไปแล้วไม่ได้
มันออกมาปล่อยลูกมัน นี่ตัวเมียเมื่อกี้เห็นอยู่เมีย
อด ไม่อดอีก
ไม่ใช่นี่หว่า
ตัวนึง
ไม่ใช่
ตัวใหญ่นี่
ตัวใหญ่นี่ป่ะ
อืม
อ่ะ
ปิดแล้ว
ปล่อยลูกไปแล้วเหรอ เออดิ
ยัง
โอ้ย
ไม่หมด
อันนี้หมดดีเหรอ
อืมอยู่
แล้วตัวนี้เห็นตัวนี้ตัว โอ้โอ้โอ้โหมันสู้ดูมันสู้
ดู
โอ้ ดุนะดูเลยเว้ย
มันห้องลูกมัน
นี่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 
มันก็ตีอยู่
ยังปล่อยลูกไม่หมด
อืม เอาโว้ย นั่นแหละมีแค่นั้นแหละ เดี๋ยวลูกไปใส่น้ำนะ
ไป ตัวดำมาเลยลูก
เป็นงู
ฮะ
เป็นงู
เจอห้อยนี่ห้อยใหญ่เลยนี่ จับห้อยอย่างนี้ดิ เออ <laughs> เยอะ เอาไปให้เป็ดเอาไปให้เป็ด โอ้ย โอ้ยแป๊บเดียวเต็มกระป๋องเลย นี่อยู่ดีๆวิ่งไปคว้าลูกปูแม่ปูมาได้ตัวนึง เต็มท้องเอาอยู่เลย โอ้ย ถ่ายไม่ถนัด โอ้ยมองไม่ค่อยเห็น ภาพไม่โฟกัสนี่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  เต็มเลยปิ้นเลยอะ เฮ้ยตัว ท้องตัวนิดเดียวแล้วไข่ดูนี่ดูท้องกันนี่ รถอยู่ไกลกระป๋องก็อยู่ไกลใส่นี้ไปก่อน ปุ๊บโอ้โห นี่ ไอตัวนี้ก็จะออกกัน นี่ แบตก็จะหมด เห็นวิ่งจุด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 อยู่ในน้ำที่ตรงนั้น วิ่งไปคว้ามาทัน อ่ะ โอ้เดี๋ยว อันนี้ก็อึกอย่างเดียว เอ้า เดี๋ยวดูแม่ปูในเท่านี้ก่อนเมื่อกี้อยู่ตรงเนี้ย วิ่งจู๊ดเดี๋ยวคว้านึกว่าแม่ปูธรรมดา ไม่ได้แม่ปูท้องแก่ ตัวนี้ก็จะเป็นแม่ปูที่จับได้เมื่อคืน แล้วก็จะจับลงอนุบาลไว้ในบ่อ อยู่ในนี้ ไม่ต้องใส่ตะกร้าแล้ว ตะกร้าเต็ม ในนี้ก็จะมีแม่ลูก แม่อุ้มท้องแบบนี้ ประมาณ20ตัว ให้อยู่ในนี้แหละ ลูกปูที่ออกมั่งแล้วก็มีนะในนี้เยอะแยะเลย อ่ะอยู่ในนี้ ไป นี่ก็จะเป็นแม่ปูท้องอ่อนๆยังไม่ลูกเขายังไม่ดำ ท้องประมาณนี้ สองตัวจับได้เมื่อคืนพร้อมกันกับตัวเมื่อกี้นี้ แม่ปูท้องนี่น่ารักนะ เมื่อตอนที่แยกเข้ามาใหม่ๆอ่ะในนี้ก็จะมีปู หลายตัวเลยก็จะเดินให้เพ่นพ่านไปหมด แต่จะแม่ท้องตัวเนี้ยเขาจะแอบซุกอยู่ตรงเนี้ยไม่ยุ่งกับใครเลย แอบหนีบเงียบเลย ก็เลยจับเขาขึ้นมาดู นี่ค่อยๆนะลูก โอ้ค่อยๆค่อยๆแม่ขอโทษแม่ขอโทษรบกวนหน่อยนะ จับขึ้นมาดูทำไมไม่ยุ่งกับใครเลย ที่ไหนได้ท้องเขาเริ่มอ่อนๆ หน้าท้องเขาจะเริ่มปิ้นออกมาหน่อยๆแหละ ไม่รบกวนเขา โอ้ โอ้ดุจังเลย อันไหน ไม่กวนดีกว่า อันนี้ ก็จะเป็นแม่ปูที่ ท้องเขาเรื่องๆท้องเขาอะ จับมาจากนา พอมาถึงนี้ก็สลัดออกหมดเลย ลูก ช่างเถอะ แค่เริ่มต้นเรื่องๆเองตัวเดียว ส่วนอีกตัวหนึ่งท้องอ่อนๆ